สวัสดีค่ะเหมือนแนนซี่จ้วดจ้าดนะคะสิบห้ามาปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะเฮาเติมน้ำไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาเติมปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะมื้อนี้เฮามีพันธุ์ผักที่ว่าเฮาเพาะไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง จะเป็นผัก green oak กับ red oak นะคะ ตัวนี้จะเป็น red oak อันนี้จะเป็น red oak นะคะ ฮากยาวฮากสวย ฮากยาวฮากสวยฮากเลี้ยงโตดีค่ะ ต้นกะกำลังเพาะปลูกเลยนะคะ เบี้ย นี่จ้ะ งามเลยอันนี้จะเป็น red oak เดี๋ยวจะเอา green oak ให้ดู เบี้ยที่เพาะไว้เนาะ ปลูกผักมัน อันนี้ยิ่งสวยเลย ยาวแล้วค่ะ green oak เบี้ยเบี้ยค่ะ ที่อนุบาลไว้นะคะ ยาวแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเพาะกันนะคะเหมือนนี้ เดี๋ยวเราเอ้ยเราจะมาปลูกกันค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำเรียบร้อยนะคะไปเติมปุ๋ยกันก่อนนะคะ ก็คือมื้อนี้เนี่ยสิก็จะมาปลูกให้ทั้งหมดนะคะสามสิบกว่ากล่องเอาลงเลยนะคะ เติมน้ำไปเติมปุ๋ยกันค่ะ ถ้ามาเติมปุ๋ย A กันเลยค่ะ ก่อนอื่น ปุ๋ย A หกสิบซีซี ปุ๋ย B หกสิบซีซีนะคะ ต่อกล่องกุ้งหนึ่งกล่อง หกสิบซีซีต่อกล่องกุ้งหนึ่งกล่องค่ะ นี่เทหลวไปเลย เทกระจายกระจายนะคะ ปุ๋ย A ห้ามใส่พร้อมกันนะคะ ปุ๋ย A ก็ใส่เทือหนึ่งปุ๋ย B ก็ใส่เทือหนึ่ง สถานที่ปลูกจำเป็น ต่อไปเป็นปุ๋ย B ค่ะ ปุ๋ย B ก็หกสิบซีซีคือกันนะคะ ปุ๋ย B สีน้ำสีใสเขียวแบบนี้ ตวงเอาหกสิบซีซี เทราดลงไปเลยค่ะ หกสิบซีซี ปุ๋ย B มันจะน้ำใสนะคะ ตัวนี้เหมือนปุ๋ยเขียวเลย ใส่ตะกร้อบะเทือนี่ ใส่ตะกร้อนะคะ ข้นปุ๋ย ให้มันเข้ากันทุกอันเลยนะคะ ข้นรอบๆข้นวนไปแบบนี้ ใส่หัวเลย จังปิดฝา ตีให้มันเกิดอากาศในน้ำ ให้มันเกิดฟองอากาศ วันนี้จะปลูกอยู่สามสิบกล่อง คนเข้ากันแล้ว ปุ๋ย A ปุ๋ย B อย่างละหกสิบซีซีบัดทีนี้มาปิดฝากันเลยค่ะ ปิดฝาพร้อมปลูกเลยจ้า มาพร้อมปลูกค่ะ ตัวนี้จะเป็น green oak นะคะ green oak เอาหากจุ่มน้ำก่อนค่อยปล่อยลง นี่ พร้อมทุกต้นมากเลย ต้องเอาจุ่มน้ำก่อนนะคะ เอาหาก เอาหากลงน้ำก่อน ถ้าบ่เอาลงนี่มันจะเอาลงยากนี่ ปลูกบ่กี่มื้อแล้วค่ะ ประมาณสิบวัน ก็ออก ก็เก็บได้แล้ว อืม น่าจะเป็นสั่นคน เบี้ยยาวหลาย กรีนโอ๊ก ปลูกกระย่ามคำเนาะ อันนี้จะเป็นเรดโอ๊ก อันนี้จะเป็นเรดโอ๊กออกจะเป็นสีแดงๆ เรดโอ๊ก เรดโอ๊ก สีแดงๆนี่ โอ้ ใบหัก โอ้ กรอบหลายพี่น้องหักเลย ต้องระวังต้องเบาๆ ปลูกย่ามมื้อแลงจ้ะ ถ้าปลูกย่ามมื้อเช้ามันอาจจะเฮ็ดให้ผักเหี่ยวได้เนาะ ถ้าต้องปลูกย่ามมื้อแลง โอเค หมดแล้วล็อตนี้ ค่ะสำหรับคลิปปลูกผักมื้อนี้นะคะ แนนซี่กะปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสามสิบกล่องนะคะ อันนี้จะเป็นผักอันอันเก่าเออที่ว่าปลูกก่อนที่ปลูกก่อนนะคะ ตอนนี้สามารถเก็บได้แล้วนะคะ กรอบๆค่ะกรอบๆหวานๆฮักเบิ่งกันเลยค่ะ เสียงกรอบนะคะแน่นสีไปจากเด็ดเบิร์ดเสยดายมัน นี่ค่ะ มันก็งามอยู่มองนี้ เอาปลูกไว้ที่เดิม สำหรับคลิปปลูกผักมื้อนี้นะคะแนนซี่จะมาอัปเดตอีกเป็น อี พี สองมื้อหน้านะคะ ว่าอีกสิบมื้อนี้ผักเข้าสิใหญ่โตหรืองามซ้ำใดนะคะสำหรับคลิปนี้แนนซี่ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แนนซี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายงามบอ นี่ค่ะพาเบิ่งไกลๆก่อน แต่ก็มืดเนาะ